ครับมื้อนี้มาปล่อยปลาพี่น้อง ปลานิลครับ ปลานิลซีพี นั่นครับตัวปลา เป็นฤกษ์ดีครับมื้อนี้ฤกษ์ดี โอ้ ไงเบิดนี่กินบ่เบิดครับ ปลา700ตัว เอาฝากกดติดตามด้วยครับเด้อทางช่อง YouTube สท.เต้ง by.สำปาปี๋ มีคนอักหัวอยู่ครับ ปลานิลหมันครับ พอถึงน้ำแล้วก็เราห่าวครับปลากระได โอ้หลาย เมื่อนี้ฮ้อนก็ฮ้อน ปลาหลังบ้านครับ โอ้หลายครับ ที่เด็ดพี่น้อง ปลาบึกครับ นี่ปลาบึกมา5 ตัวครับ ที่เด็ดเลย ปลากินพืชนั่นกันครับเนี่ย คือสิบ่มีอุปสรรคคือสิบ่ล่าเนื้อ5 ตัวครับปลาบึก จะปล่อยลงให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวแถมตัวหนึ่งโอ้ดีแหละครับ ครับเพิ่งพี่น้อง เพิ่งที่ป่าผมปล่อยไป ลอยเต็มน้ำเลยครับ ลอยเต็มน้ำเลย เหมาะครับสาเนี่ยเหมาะสาหลังบ้านครับ เขาดีใจครับ โอ้หลายครับหลาย 700 ตัวครับ ไปเป็นหมู่เลย เอาฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ เพื่อนๆทั้งหลาย ทางช่องสำปาปี๋ของเฮา อีกจัก5 เดือน 6 เดือนผมจะพาพันมาตามมึงครับสานี่ ว่าสิไงหรือสิตายเบิดครับ จะรอดหรือไม่รอดครับ ครับ เอาสุดท้ายนี่ คำก็ว่าสวัสดีครับ